ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมาก ๆ ครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ Today Show และนี่คือช่วง Talk Show Talk Show ในวันนี้ช่อง 3 ส่งประกวด ละครเรื่องใหม่ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นละครชื่อยาวที่สุด ตั้งแต่ช่อง 3 เคยทำมา ละครเรื่องนี้ชื่อว่าคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์นี่ชื่อละครจริง ๆ นะครับท่านผู้ชมครับ แล้วมันเป็นโชคดีผมจริง ๆ นะครับ ที่ได้คนคนนี้มาร่วมรายการด้วยครับ ป้าแจ๋วป้าแจ๋ววันนี้มานะฮะซึ่งจริงๆ คงจะไม่ยอมอยากจะมาเท่าไหร่นะครับ แต่ผมบังคับก็เลยมา แล้วก็พระเอกนางเอกมากันหมดจากคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับ ท่านแรกแน่นอนนะครับป้าแจ๋วคุณยุทธนาลอคำไพบูลย์นะครับเป็นทั้งผู้จัดเป็นทั้งผู้กำกับเป็นหลาย
ครับ กำกับ
ๆ อย่าง อันนี้มันประหยัดเงินหรืออะไรคะแจ๋ว
ไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่นะ
พยายามจะหาผู้กำกับคนอื่นมาช่วย
แต่เขาไม่เอากันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
และท่านต่อไปนะครับ พระเอกของเรื่องนะครับ คุณภณ ณวัฒน์ผู้พันทัชศรีครับ สวัสดีครับ แต่พลวันนี้ต้องขอโทษนิดนึงนะครับ เสียง เกิดปัญหาขึ้นมา เกิดจริงๆนะท่านผู้ชมครับ เป็นคนขายเสียงครับ อยู่ดีๆเอาเสียงไปขายเสียงไม่มีเสียงอาจจะน้อยไปหน่อยนะฮะวันนี้ถ้าเกิดพูดน้อยอย่าเพิ่งว่ากันท่านที่3ครับนางเอกของเรื่องนะฮะซึ่งเป็นตัวเดินเรื่องทั้งหมดเลยนะฮะคุณโบว์ เมลดาสุศรีครับ
ค่ะ
ท่านต่อไปนะครับ นางเอกอีกคนหนึ่งสำหรับผมคุณวิปครีมครับ ดิษริญญากรดิษกุลณอยุธยาครับ แม่ชื่อเด็ดจริง ๆ เลยนะฮะผมพูดถูกป่ะฮะ
ถูกค่ะ
ถูกนะเนี่ยถือว่าผมได้คะแนนเลยนะฮะและท่านสุดท้ายครับ คุณป๊อป ธัชทรทรัพย์อนันต์ครับ ขอบคุณมากนะครับทั้ง 5ท่านที่ร่วมรายการกับเราในวันนี้เจ้านี้ช่อง3ส่งประกวดจริงๆนะละครเรื่องนี้
ครับ
ไม่ได้พูดเล่นนะครับ ผมมีความรู้สึกว่าจริง ๆ การทำละครย้อนยุคก็เรื่องหนึ่งแต่ละครย้อนยุคส่วนใหญ่ที่พวกเราเล่นกันหรือเรารู้จักกันเป็นละครย้อนยุคประมาณรัชกาลที่5รัชกาลที่ 6จะประมาณนั้น
ครับ
แต่อยู่ดีๆมีการทำละครย้อนยุคที่เป็นรัชกาลที่3มันแตกต่างไหมแจ๋ว
ก็แตกต่างครับเพราะว่าในสมัยรัชกาลที่4 5หรือ6เนี่ยเรายังมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์เป็นรูปภาพให้เรา
ใช่
ได้ดูบ้างแต่รัชกาลที่3ไม่มีเลยreference
ใช่
ที่เราไปหาได้เนี่ยส่วนมากมันจะเป็นภาพเขียน
ครับ
ซึ่งในภาพเขียนนั้นนะมันย่อมไม่เหมือนจริงอยู่แล้วเราเลยต้องคิดแล้วเราก็ นึกยึดถือเอารูปภาพในรัชกาลที่4เนี่ยซึ่งใกล้เคียงในยุครัชกาลที่3มาตั้งเป็นหลัก
ครับ ครับ
แล้วก็ไปเอาที่เรารีเสิร์ชจากในพงศาวดารต่างๆที่เราอ่านมาอะไรเงี้ยเอามาประกอบรวมกันแล้วก็ประดิษฐ์ขึ้นมาเป็นสิ่งที่เราจะทำ
ละครชื่อยาวมากๆเลยนะครับ
ต้องไปถามคนเขียนนิยายนะครับคนเขียนนิยาย นามปากกาเขาก็ยาวครับชื่อว่าฝันเอ้อระเหย แล้วก็ชื่อละครเนี่ยคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์เนี่ยเราเคยถามเขาว่า
แสดงว่า
จะย่อได้ไหมเหลือคุณพี่เจ้าขาเฉยๆได้ไหมเขาบอก ขอความกรุณาอย่าย่อเลยนะคะเพราะว่าหนูว่าทำตัวเลขจากตัวอักษรทั้งหมดเนี่ยแล้วคำนวณแล้วเขาบอกว่ามันเป็นตัวเลขที่ดีที่สุด
มงคล
มงคลที่สุดครับ
คนเขียนสายมู
มูมาก
มูล้านเปอร์เซ็นต์ถ้าลักษณะนั้นนะครับทั้งสี่ท่านที่มานั่งอยู่ตรงนี้มันมีความหมายมากกับละครและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะละครซึ่งเป็นละครย้อนยุคขนาดนี้ผมถามแต่ละคนเลยก่อนแจ๋วครับทำไมเลือกพระเอกของเราคือพลครับ
ครับ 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 จริงๆอ่ะเราคลาดกับพลมาหลายครั้งแล้ว พลเนี่ยเคยมา casting ละครหลายเรื่องอยากจะกำกับแต่ว่าบังเอิญในแต่ละเรื่องเนี่ยมันมี
ครับ
character ต่างกันบางเรื่องก็เหมาะกับพลบางเรื่องก็ไม่เหมาะอย่างใช่ไหมครับที่ผ่านมาเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องคิวกับเรื่องความไม่เหมาะสมแต่เรื่องนี้พอเราอ่านปั๊บเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะใครนะที่มาเป็นหลวงทุกขราชในเรื่องนี้ปรากฏว่าพอคุณดิวบอกว่าเอาพลไหมพลเนี่ย
ครับ อืม อืม
ตอนนี้คิวกำลังว่างอยู่ ก็โอเคเลยเพราะว่าดูจากลักษณะท่าทางการแสดงที่เรื่องอื่นๆที่เราเคยดูมาเนี่ยใช่ครับ
คุณหลวง หล่อซะขนาดนี้คุณหลวงรัชกาลที่3ของผมหล่อจริงๆนะในเรื่องเนี่ยนะครับและทำไมเรื่องนางเอกของผมคือคุณโบ
เป็นตำรวจนะครับ นางเอกเนี่ยมันจะมีเรื่องเล่ามาตั้งแต่หน้าปกนิยาย
อืม
พอเราบอกว่าโบมาเล่นเรื่องนี้เนี่ยแฟนนิยายก็บอกว่าเลือกเก่งมากทำไมเลือกคนที่เหมือนหน้าปกหรือหน้าปกเขาเขียนมาให้โบ
ใช่เหมือนมากค่ะ
ใช่ไหมซึ่งจริงๆไม่ใช่จริงๆตอนที่เราเอานิยายมาอ่านเนี่ยแล้วทางผู้ใหญ่ในช่องก็อ่านด้วยแล้วเขาก็สรุปว่านางเอกควรจะเป็นโบเพราะว่านางเอกในเรื่องเนี่ยมันตลกใช่ไหมครับเขามีความรู้สึกว่าโบเนี่ยเหมาะกับละครเบาสมองแบบนี้อยากให้โบเล่นเขาก็เลยส่งโบมาซึ่งก็ลงล็อกพอดีเป๊ะเลย
ใช่ค่ะ
แล้วต้องมีนางเอกอีกคนหนึ่งสำหรับผมนะคือจะเรียกว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่สำหรับผมเป็นนางเอกอีกคนหนึ่งเพราะเรื่องดำเนินด้วยสองคู่นี้จริงๆเลยถูกไหมถูกไหมคะทำไมถึงเลือกวิปครีมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ วิปครีมเนี่ยเป็นเด็กที่ดูเหมือนเป็นเด็กรุ่นใหม่ตอนที่เราเลือกวิปครีมเนี่ยเราทำการออดิชั่นด้วยแล้วเราก็ดูซิว่าใครที่ดูเป็นตัวแทนของคนดูรุ่นใหม่ที่จะชอบคือเราไม่อยากเลือกหญิงหน้าไทยโบราณหรืออะไรอย่างเดียวแต่
อืม แต่หน้าเขาก็โบราณนะครับ
<laughs> ไม่ถึงกับ
หน้าได้จริงๆนะครับยิ่งทำผมทรงนี้ไม่ทำผมทรงนี้ผมมีความรู้สึกเลยว่ามันอินพอสมควรนะครับ
โบราณอย่างที่ ครับแล้วก็วิปครีมเนี่ยตอนที่ออดิชั่นเนี่ยเขาก็พูดจาอะไรเนี่ยเราบอกว่าคนไทยโบราณเนี่ยจะไม่พูดเร็วเพราะฉะนั้นเขาทำได้เราก็เลยมีความรู้สึกว่าใช่
ครับ เขาไม่ได้ทำได้ครับเขาพูดไม่รู้เรื่องอยู่แล้วครับ เขาเป็นคนพูดช้าแล้วไม่รู้เรื่องอยู่แล้วครับพอดีเลยทำได้ใช่ไหมวิปครีมถูกต้องไหมลูก
อาต่อยก็อย่าเอาความจริงมาพูดสิคะ
ได้เห็นไหมพิธีพูดยังพูดอย่างนี้อยู่เลยแต่วิปครีมเหมาะกับบทนี้อย่างยิ่ง
เหมาะมากครับ
และตัวที่จะมาคู่กับวิปครีมพูดจริงๆนะถ้าต้องไปดูละครถ้าต้องดูแล้วเขาจริงๆป๊อปครับทำไมเรียกป๊อปครับ
ป๊อปเนี่ยเด็กเส้น
อ๋อเด็กเส้น
เป็นลูกเราเองไม่ใช่หรอกครับจริงๆแล้วป๊อปอ่ะมี character ที่เป็นผู้ชายที่อบอุ่นแล้วก็ที่สำคัญคือป๊อปเนี่ยได้ทั้งบทที่ เรียกว่าอะไรอ่ะ มันคือทั้งจริงจังแล้ว
อืม
ก็ขำๆในคราวเดียวกันเราก็เลยเลือกป๊อปแล้วเป็นคนที่ดูอบอุ่น
ใช่ ตอนนี้มาพูดถึงตรงนี้ละครเรื่องนี้มันเป็นยังไงมายังไง แล้วทำไมมันชื่อนี้คนเดียวที่จะตอบได้ครับ คุณโบครับ
ค่ะ
ละครเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรครับคุณโบ
ก็คืออย่างที่ป้าแจ๋วบอกแหละค่ะก็คือทุกคนทุกอย่างจะเกิดขึ้นในรัชกาลที่3แต่ว่าเรื่องต่างๆมันดำเนินมาจากที่ ตัวโบค่ะตัวจีนิทราเนี่ย เขาเป็นนักแสดงสาวที่ค่อนข้างมีชื่อเสียง
ในปัจจุบัน
ณปัจจุบันใช่ค่ะ
คือจริงๆนางเอกมีสองตัว
มี2คน
ตัวหนึ่งเนี่ยอยู่ในโลกปัจจุบัน
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็อีกคนนึงเนี่ยอยู่ในอดีตก็คืออยู่ในรัชกาลที่3 ชื่อว่าบุญตา
ครับ ครับ
แต่ว่ามีเหตุการณ์ให้จับพลัดจับผลูก็คือทุกอย่างจะเริ่มต้นจากน้ำค่ะน้ำเป็นสิ่งที่นำพาให้ทั้งสองคนสลับร่างกัน
อืม
แล้วมันก็จะมีที่มาของคำว่าทุกคนคนอื่นเขาได้ย้อนมาเป็นลูกพญานาหมื่น ทำไมฉันได้ย้อนมาเป็นนางคณิกา
คณะนางคณิกาที่ว่านี่คือโสเภณีนั่นเอง
ใช่ค่ะคนอื่นเขาย้อนกันเป็นแบบโหนู่นนี่นั่น
เรื่องเขาย้อนไปดีๆทั้งนั้นเลย
ใช่ฮะแต่เรื่องเราเป็นนางคณิกาไปอยู่ในซ่อง
เหรอครับ
ใช่ค่ะ
พอเห็นบทแล้วรู้สึกยังไงครับ
โอ้ชอบ
ตายแล้วตายแล้วทำไมชอบ
เป็นอะไรแปลกใหม่ที่อยากจะให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะเรื่องนี้น่าสนใจมากๆค่ะ
มันกากันสำหรับเรานะ
มากค่ะแต่ดีค่ะชอบ
แต่ชอบเป็นความรู้สึกที่ดีแล้วมาคู่กับพระเอกคนนี้เป็นยังไง
โอ้แรกๆเขาติดแอคมากเลยค่ะคนนี้
เขาไม่ได้แรกๆครับ เขาติดตลอดครับ
ไม่แต่จริงๆเขาคลายขึ้นมาเยอะแล้วค่ะใช่เขาคลายขึ้นมาเยอะตั้งแต่เจอโบก็คือ
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
เนี่ยวันนี้พูดอะไรไม่ได้หนูจะพูดอะไรก็ได้
<laughs> เล่นกับพลเป็นยังไงครับ
ดีค่ะ happy มากทำงานง่ายมากแล้วพลเขาเป็นคนแบบรับผิดชอบอะไรหลายๆอย่างในการทำงานดีมากๆค่ะคือเราแทบจะไม่ต้องกังวลอะไรเลยเวลาเจอหน้าเขาอย่างเงี้ยเราก็ปล่อยใจ
สบายเลยพลครับ
สบายค่ะ
ครับ
มาเล่นละครเรื่องนี้เป็นไงบ้างถึงจะเบาขนาดไหนก็ต้องพูดอะครับ
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
ก็
โอ้โหนี่เรื่องจริงนะท่านผู้ชม
ครับ <coughs> ก็ดีใจมากๆครับผมที่ ได้เล่นเรื่องนี้แล้วก็ได้เจอป้าแจ๋วเจอทุกๆคน
โอ้โหตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเหรอ มันเมื่อเช้านี่เองใช่ไหม
กลางวันครับ
กลางวันเหรอ
ตอนเช้าปกติ
ตอนเช้าท่านผู้ชมเชื่อไหมโลกนี้ผมไม่รู้โลกอะไรมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะคือตอนเช้ายังปกติทุกอย่างใช่ไหมแจ๋ว
ใช่ครับ
ยังสามารถพูดจาเฮฮากับเพื่อนฝูงได้
ใช
พออยู่ดีๆพอกลางวันมันหายไปเลย
่
ครับผม
มันหายไปเลยมันคาดว่ามันจะหายไปตลอดกาลไหมครับ ไม่เอาเหรอไม่เอา
ไม่หรอกครับ
ไม่เอานะครับอ้าวเมื่อกี้พูดถึงว่าเล่นเป็นยังไงเล่นกับโบโอเคไหม
ดีครับเป็น partner ที่ดีมากๆใช่
เป็น partner ที่ดีมากๆ
เขาเก่งแล้วก็น่ารัก
น่ารักเขี้ยว
ครับผม เนี่ยเป็นตัวเป็นตัวเองดีมาก
น่าโอ้ เฮ้ยโบสรุปแล้วคือไม่ได้เล่นใช่ไหมในเรื่องนี้เป็นตัวของตัวเองดีมาก
ไม่หนูว่าเล่นธรรมชาติมากจนทุกคนเชื่อว่าหนูเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วหนูก็ไม่ได้ขนาดนั้น
อ๋อ ได้ทั้ง4ตัวเลยไหมครับเล่น
จริงๆอ่ะวิปครีมมาตอนแรกๆอ่ะเขายังปรับตัวกับเรื่องราวโบราณไม่ได้ไม่ว่าจะเป็น หมอบกราบเดินอะไรอย่างเงี้ยมันกระโดกกระเดกไปหมดเลยแล้ววิธีการพูดก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ก็จะโดนเยอะ แต่ว่าโบเนี่ยโชคดีไม่โดนเพราะว่าใน character ของโบเนี่ย
มัน
สมัยใหม่
กลับยุค
มันเป็นคนสมัยใหม่ใช่แล้วโบก็ชอบเอาอะไรมาขายบางอย่างก็ซื้อบางอย่างล้น
มันกลับยุคไง
ก็ไม่ซื้อ
ไปก็ไม่ซื้ออะไรอย่างเงี้ย
แต่ส่วนใหญ่จะล้นครับ <laughs> ส่วนใหญ่จะล้นไปอยู่แล้ว
ก็มีครับมีหลายฉากเลยที่บอกเขาเล่นเนี้ยไปปั๊บไม่ให้ใช้ได้อะบอกโบไม่เอาพี่ไม่ซื้อ
อ๋อเหรอ ใช้ได้ อ๋อเหรอไม่ซื้อ
ใช่ค่ะ
โบก็พยายามเลยนะครับ
ก็ขายไปก่อน
เหรอ
ธุรกิจแบบนี้มันต้องขายไปก่อน
<laughs> ดีไหมดีไหม โบครับแล้วกับวิปครีมเป็นไง
ค่ะ น้องน่ารักค่ะแต่น้องจะช้านิดนึงจะแบบเวลาเราเล่นมุกอะไรไปอย่างเงี้ยจะมีแค่แบบไม่กี่คนที่รับได้ทันแต่น้องจะแบบว่า
เหรอ
อะไรคะพี่โบ <laughs> เนี่ยเป็นอย่างนี้น้องจะเป็นอย่างนี้
เขากลับไปบ้านเขาหัวเราะครับ
ทำไมคะ
เขาคิดในรถไปครับว่าเมื่อกี้เขาเล่นอะไร
มึงเก็ต
เขาเพิ่ง
โอ้โหช้าเกิน
เก็ต เขากลับไปบ้านช้าคือเป็นไงมาเล่นกับพวกนี้
ก็อยู่กับ <laughs> จริงๆอยู่กับพี่โบอ่ะก็ต้องตามมุกพี่โบให้ทันนิดนึงเพราะว่าก็อยากคุยกับทุกคนรู้เรื่องค่ะ
พวกนี้ด้วยเหรอ ใช่
ใช่ส่วนพี่พลก็เป็นพระเอกที่ทำการบ้านบทแม่นมาก
ใช่
มาก
เวลาเข้าฉากใช่เวลาเข้าฉากด้วยนี่คือแบบแทบไม่ได้คัดเลยค่ะ
รับผิดชอบ
ใช่พี่โบก็เหมือนกันเล่นเป็นตัวเองมาก
แล้วเราเล่นเรื่องนี้เป็นไงเรารู้สึกยังไง
หนูเหรอจริงๆเรื่องนี้ก็เป็นพีเรียดเรื่องแรกของหนูแล้วก็เป็นละครเรื่องแรกๆด้วยตอนแรกก็ตื่นเต้นแล้วก็ทั้งตื่นเต้นทั้งดีใจที่ได้มาเล่นกับป้าแจ๋วเพราะว่าก็อยากเล่นกับป้าแจ๋วอยู่แล้วใช่ค่ะรู้สึกว่าการที่มาเล่นเรื่องเนี้ยหนูได้อะไรกลับไปหลายอย่างมากๆเลยค่ะ
การที่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มาหลงรักพระเอกว่างั้นได้ไหมว่างั้นได้นะจริงๆมาหลงรักนะ
ใช่ครับ
อยู่ดีๆพ่อแม่บอกให้รักคนนี้ก็รักซะเฉยๆอย่างนั้นนะโดยที่ไม่รู้เรื่องอ่ะ
ไม่สำรวจใจตัวเองเลยว่าเป็นยังไง
ไม่สำรวจหรอกเขาบอกว่าคนนี้ใช่ก็คือใช่ ตามยุคของคนสมัยนั้น
ใช่
ก็จ้องพระเอกอย่างเดียวเวลาเสียใจไปพักพิงกับใคร นี่ อีตาป๊อปเนี่ยป๊อปเป็นใครครับในเรื่อง
เป็นหลวงวสุเทพครับก็เป็นกรมพระนครบาลเป็นเพื่อนกับคุณชายครับ
ครับ
ใช่เป็นเพื่อนกันคอยดูแลความสงบเรียบร้อยในบ้านเมืองเนี่ยครับ
ครับแต่นี่พอเราดูแลความสงบเรียบร้อยมันก็เข้าใจแล้วทำไมต้องมาดูแลคุณวิปครีมเขาด้วยล่ะครับ
อ๋อคือเหมือนเขาชอบไปเกาะแกะกับเพื่อนเราอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็รู้ใจเพื่อนเราว่าแบบเขามีคนที่แอบชอบอยู่แล้วเราก็เลยต้องมาคอยกันให้ครับ แล้วไปไปมาๆก็ไปหลงรักเขาเองครับ
อ๋อไปกันไปกันมาก็เลยรักเขาเอง
ใช่ครับ
สนุกไหมละครเรื่องนี้
สนุกมากครับผมชอบเล่นละครพีเรียดมากเพราะรู้สึกว่านอกจาก
หน้าคุณก็เหมาะกับพีเรียดอยู่แล้วครับครับผม
ครับมาเหมือนรู้สึกว่ามันมีเรื่องราวอีกหลายอย่างที่ป้าแจ๋วเขาทำขึ้นมาแล้วแค่เราเดินเข้าไปในฉากเราก็เหมือนหลุดเข้าไปในโลกของตัวละครนั้นเลยครับ มีอีกหลายอย่างมากอยากให้คุณผู้ชมได้ดูครับ
มันน่าประทับใจจริงๆคุณรู้ไหมคุณสี่คนเป็นคนโชคดีขนาดไหนปกติป้าแจ๋วนี่ใครๆเขาก็ว่าดุกันทั้งนั้นใช่ไหมใช่ไม่ใช่อ่ะ
ก็ดุค่ะ
เหรอเอาคุณยังโดนเหรอ
โดนค่ะโดนกันหมด
เหรอ โอ้พี่เอกบอกไม่เคยโดนเลย
อ่ะผู้ชาย
อ๋อ
ตายแล้วเธอ
เธอยังเป็นแค่คนคุยเข้าใจไหม ยังไม่ได้ให้เป็น boyfriend อยากจะขอดูไปอีกนิดให้มันแน่ใจ ไม่ได้เลิศเลออย่างที่เธอเข้าใจฉันกลัวด้วยซ้ำว่าเธอจะเสียหายรอหน่อยนะคนดีที่รักของน้องคนเดียว
มาเล่นเรื่องนี้ รับบทเป็นผู้ชายคนหนึ่งซึ่งมีผู้หญิงคนหนึ่งแอบมารักกับอีกคนหนึ่งเราก็รักเขาอยู่แต่เป็นโสเภณีอยู่ในซ่องนะ เฮ้ยมันเล่นยากไหมเนี่ย
ถ้าในตัวละครนะครับผมมันก็ ยากเพราะว่า เรามีหน้าที่ตำแหน่งอยู่เราเป็นตำรวจอะไรอย่างเงี้ยครับผม มันก็เลยค่อนข้างที่จะยากในเรื่องของศักดิ์ศรีด้วย
ศักดิ์ศรีด้วยแต่เขาต้องคอยดูแลเขาตลอด
ใช่ครับ
ต้องคอยนอนคณีเขาตลอดและนาง ในเรื่องนางเอกซึ่งมันมาจากยุคปัจจุบันมันต่อปากต่อคำไหม
โอ้
โอ้โห
คือตอนแรกที่เราชอบไปเหมือนเขามีความเรียบร้อย
ต่อคนนั้นคนละคน
คนละคนกันใช่
ตอนนั้นคนละคนตอนนั้นเป็นอีกคนหนึ่งนะครับเราก็ชอบผู้หญิงคนนั้นนะมะแต่เราไปทำครอบครัวเขาลำบากเองนี่เขาเลยถูกขาย
แต่แค่ ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแต่พอเสร็จอยู่ๆมาแทนที่ปุ๊บเป็นไงล่ะอันนี้ต่อปากต่อคำไหม
มาแทนที่
ซึ่งเราก็ไม่รู้เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเปลี่ยนไป
เฮ้ยทำไมเปลี่ยนไปขนาดนี้เอ๊ะเลยอยู่เข้าไปอยู่ในนั้นแล้วเป็นอย่างนั้นโอ้เยอะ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 แต่เราเองอ่ะไม่รู้
ใช่
ค่ะ
เรื่องอะไรเลย
ไม่รู้เลยค่ะว่าเขาชอบหรือว่าอะไรแต่รู้รู้สึกว่า
แล้วไม่รู้ด้วยว่าอยู่ตรงนี้ได้ไงฮะ
ไม่รู้ด้วยค่ะพยายามหาวิธีด้วยว่าจะกลับไปที่ที่เรามาจากมายังไงนึกว่าที่ที่เราอยู่ตรงนี้นึกว่าถ่ายละคร
ตอนที่เราอยู่ตอนเมืองปัจจุบันเนี่ย
ใช่ค่ะ
ซุปตานะ
คือถ้าได้ดู
ชีวิตมันจะแปรผันขนาดนั้น
โอ้โหถ้าได้ดูตอนแรกๆหนูจะเป็นแบบว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็แบบกล้องอยู่ไหนอะไรอย่างนี้เลย
กล้องอยู่ไหน
อ้าวนี่ถ่ายกล้องเหรอคะพี่คัดหรือยังอะไรอย่างนี้เป็นอย่างนี้เลยค่ะ
หน้าตาได้อยู่แล้ว <laughs> ที่ได้นี่ไม่ใช่อะไรนะไม่ได้เล่นนะเพราะปกติที่เล่นก็หากล้องอยู่แล้ว
ขอบคุณค่ะ แบบ
ดูดิดูดิดูจิกดูจิกดูจิก <laughs> ชอบไหมครับ
ชอบค่ะ
ชอบมาก
ชอบชุดไทยอยู่แล้วด้วยค่ะพอได้ใส่ก็แบบยิ่งสนุกเข้าไปอีกแล้วป้าแจ๋วก็จัดเต็มเรื่องซีนเรื่องฉากอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
ภาษาล่ะครับ
ภาษาหนูไม่ค่อยติด
พอรัชกาลที่ 3อะครับ
หนูไม่ค่อยติดเลยเพราะว่าหนูไม่ได้พูดกับเขา
อ๋อ
<laughs> หนูเป็นคนเดียวที่พูดแบบยุคปัจจุบัน
ใช่ ใช่งั้นความลำบากก็จะไปอยู่ที่วิปครีมดิ
คนนี้ค่ะ
นิดนึงค่ะ
ภาษาวิปครีม
ก็ตอนแรกๆอะหนูติดพูดเร็วเหมือนเด็กวัยรุ่นทั่วไปเลยค่ะแล้วพอเข้ามาก็ต้องมาเว้นวรรคให้ถูกต้องจำคำโบราณอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พูดให้มันช้าลง
กริยามารยาทก็เรื่องหนึ่งแล้วนะยังพูด่ให้ต้องช้าลงอีกและเป็นคำพูดซึ่งแต่งเติมต่อเติม
ใช ค่ะ ใช่ ไม่ได้เลยใช่แล้วก็ความยากอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องพูดยังไงให้รู้สึกว่ามันเหมือนพูด
ไม่ได้เลย
smooth อะค่ะไม่ได้เหมือนเราท่อง
ครับสำหรับป๊อปง่ายไหม
ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้ได้ฝึกฝนตัวเองเยอะมากครับเพราะจริงๆแล้วเป็นคนพูดเร็วเหมือนกับทุกคนเลยครับแล้วก็พอมาเป็นพีเรียดก็เลยรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยได้พัฒนาตัวเองมากขึ้นได้แบบทำการบ้านหนักขึ้นแล้วก็วิธีการพูดก็ต้องทำความเข้าใจมากขึ้นทั้งเรื่องภาษาเรื่องจังหวะเองเลยครับ
ครับ
เปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ
พอใจไหมคุณได้พวกนี้มา
จริงๆถือว่าโชคดีนะพี่ต่อยที่ได้สี่คนนี้มาเล่นด้วยเพราะว่าถ้าไม่ได้พลมาเนี่ยคือถ้าไม่ได้พระเอกแก่นๆที่แบบไม่ทำการบ้านอะไรมาเลยเนี่ยโอ้เราจะลำบากมากนี่เขาเป๊ะมากในการทำความเข้าใจบทของเขาแล้วก็เขามาถึงเนี่ยไม่ต้องส่งบทหรือไม่ต้องบอกบทเลยเขาได้เลยแต่แล้วถ้ามีอะไรที่สงสัยหรือเขาไม่เข้าใจเขาไม่แน่ใจในการแสดงเขาถามเลย
เหรอ โอ้ดีใจ เหนื่อย อืม อืม
ส่วนป๊อปนั่นน่ะเหมือนกันเพียงแต่ว่าป๊อปเขาจะมีอีกวิธีหนึ่งคือเขาจะถามก่อนที่จะเข้าไปเล่น
อืม อืม
ว่าอันเนี้ยที่เขาคิดมาแบบนี้ถูกไหม
อืม
ถ้าถูกเขาก็จะเล่นไปตามนั้นแต่ถ้าไม่ถูกหรือเขาไม่เข้าใจอะไรเขาก็จะถามเหมือนกันส่วนโบเนี่ยไม่ถามแต่โบจะเล่นไปเลยแล้วเราจะไปจิ้มเอาเองว่าอันเนี้ยเอาอันเนี้ยไม่เอา
อืม
อะไรเงี้ยส่วนมากจะขายมาแล้วขายดีแล้วตัดต่อมาตลกมากอะ
อืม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 
ตลกตลกตลกจนแบบว่าขำตัวเองว่าไม่เคยตัดต่อละครตัวเองแล้วขำขนาดนี้
เหรอ
วิปครีมนี่มันแบบว่าสบายแล้วอะ <laughs> สบายคือโดนเยอะ
โดน
โดนเยอะ
ธรรมดาลูกเล่นเรื่องแรกๆโดนอย่างนี้อยู่แล้วแล้วที่พระเอกเขาเก่งขนาดนี้เขาเป็นอย่างนี้เพราะเขาคงรู้ตัวว่าวันหนึ่งเขาจะพูดไม่ได้ท่านผู้ชม เขาก็เลย เล่นวันหนึ่งเขารู้แล้วเขาจะพูดไม่ได้อย่างนั้นนะฮะ
อ่า
ชอบฉากไหนมากที่สุดถามป๊อปก่อนชอบทั้งหมดเลยเราเรียกครับฉากไหนที่เฮ้ยชอบฉากนี้ที่สุด
ฉากที่ผมชอบมากที่สุดคือฉากเป็นเรือสำเภาครับเพราะผมไม่เคยเห็นมาก่อนว่าในยุคนั้นมันเป็นยังไงเนี่ยครับแล้วผมก็ถามป้าพอจะจินตนาการภาพตามเพราะเหมือนเราต้องเล่นผ่านแบบ
อืม อืม
CG แบบ green screen อะไรเงี้ยครับ
เออเออเออ
ก็พอเดาได้แล้วพอเล่นไปก็รู้สึกอินไปแค่มันเป็น CG นะครับ
อ้าว
แต่พอมาเห็นของจริงที่ป้าทำเสร็จแล้วผมยิ่งรู้สึกว่าประทับใจมากแบบ
สวยมาก
มันรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจไปหมดเลยแบบยิ่งใหญ่มากเลยครับ
เหรอ แต่มันดีได้ตรงนั้นเพราะอะไรวะ
ครับ
เพราะวันที่คุณเล่นไงคุณจินตนาการได้ดีจริงๆไม่ได้พูดเล่น
ครับ
คุณเลยรู้สึกมันเลยเข้ากับภาพได้เพราะมันไม่เข้ากันหรอกครับ
ครับ
เขาทำเต็มที่เบื้องหลังใช่ไหมเขามาทำ post production ที่ดีแต่ว่าคุณก็เล่นได้โอเคมากมาตรงนี้บ้างครับ
ครับ
วิปครีมค่ะประทับใจที่สุดเลย
ของหนู หนูอะชอบฉากที่เป็นฉากมหาสงกรานต์นะคะที่ไปกอดเจดีไซน์ก็คือเราอะโดนคุณพี่ฉายปฏิเสธมาแล้วเราก็แบบไปร้องไห้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะไปกอดเจดีไซน์
อืม วันๆในเรื่องหนูตามแต่นั่นเขาอย่างเดียวเลยนะครับ
หาผู้ชาย
ใช่แล้ว
หนู
<laughs> ด้วยความที่ฉากเนี้ยมันเป็นฉากที่ทำให้เราเริ่มรู้แล้วว่าเอ๊ะหรือจริงๆเรารู้สึกกับเขา
อืม
ใช่แล้วมันก็เลยเป็นสิ่งที่ตัวหนูเองอะหนูรู้สึกว่ามันต้องเล่นสองอย่างพร้อมกันเหมือนทั้งสับสนไปด้วยแล้วก็ทั้งแบบเหมือนเออรู้สึกเห็นเสน่ห์ในตัวเขาอะค่ะ
เป็นฉากที่ชอบที่สุด
ใช
มาที่พระเอกบ้างครับ
่
ครับ
คนครับชอบฉากไหนที่สุด
ฉากเนื่องจากตามบุตรตาเยอะ ก็จะชอบฉากในโรงคณิกาครับผม
อ๋อในโรงคณิกา
ฉากในโรงคณิกา
มีโชว์มี
เราไปบ่อยเหรอครับเราไปบ่อยหรือไงไปบ่อยนะครับ
ค่อนข้างบ่อยครับ ใช่ครับ ไปดูแลเขา
ในชีวิตจริงเราไป
อ้าวไม่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ หมายถึงว่าในเรื่องเราไปบ่อยไปหานางเอก
ใช่ไปดูแลเขาใช่ครับ
ชอบเพราะอะไรครับ
คือวันแรกที่เข้าไปผมรู้สึกว่าแบบ ผมเข้าไปอยู่ในนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
ใช่ครับ
เพราะมันสมจริงใช่ไหม
เออดีอ่ะ
สมจริงมาก
มันสมจริง
คือฉากมันสวยมากพี่ต่อยมันเกือบเหมือนจริงทุกอย่างแล้วก็บรรยากาศในโรงคณิการเนี่ยเราก็ใช้ดนตรีไทยแล้วก็
เออเออ เออ
ทุกคนเนี่ยดูเป็นไทยๆหมดคือไม่มีดูอะไรแปลกปลอมเลยแม้กระทั่งฝรั่งที่เข้ามาเที่ยวในโรงคณิการเราก็ใช้ฝรั่งจริงมีคนจีนจริงอะไรแบบเนี้ยมันได้บรรยากาศมากไอ้กระปุกเหล้าต่างๆรวมทั้งภาชนะเนี่ยก็เป็นคล้ายๆในสมัยนั้นจริงๆพวกนี้เขาก็เลยชอบมากเขาบอกว่าไม่น่าเชื่อเลยว่าเวลาเขาหยิบจับอะไรเขาจะรู้สึกว่าเหมือนมันอยู่ในฉากนั้น
เออ ตั้งใจทำ นั่นคือความรู้สึกเลย นางเอกครับนางเอกครับ
ครับ
ชอบฉากไหนที่สุดครับ
โอ้ถ้าชอบจริงๆชอบซีนไฟไหม้อะค่ะ
เหรอ ทำไมอ่ะ
ชอบมาก
ทำไมอ่ะทำไมเธอจะเป็นคนประหลาดขึ้นมาอย่างนี้
จริงๆจริงๆหนูว่าชอบสองซีนซีนไฟไหม้กับซีนที่
เออ
มาทาว่านหางจระเข้พระเอก
อ่า
ชอบ
หลังจากไฟไหม้
ใช่หลังจากไฟไหม้คือมันอยู่ในกระบวนการนั้นซีนไฟไหม้เป็นซีนที่หนูรู้สึกว่าทุกคนน่ะ
หลังจาก
มีสมาธิและโฟกัสอยู่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้ามากๆเพราะว่ามันเป็นอะไรที่อันตรายจริงๆอะค่ะไฟมันคือไฟแบบไฟจริงร้อนจริง
เออ เออ
ละลายจริง
เออ ละลายนะ
ละลายค่ะ
เออ มันร้อนขนาดนั้นอ่ะ
ร้อนมากแล้วส่วนซีนที่ทาว่านหางจระเข้นั้นเป็นชอบส่วนตัวเพราะว่าสนุกตอนถ่ายทำ
คุณได้ทาเขาเปล่า
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมปกติคุณไม่ได้ทาให้พระเอกของคุณบ้างเหรอ
เพราะว่า
พระเอกคุณอ่ะมันก็จุกจิกจุกจิกอยู่ได้ทาบ้างไหมอ่ะ
ไม่ค่อยค่ะนั้นข้ามไป เอาคนนี้ก่อน
เอาคนนี้ก่อนเอาคนนี้ก่อน
ตอนนั้นอะคือว่านหางจระเข้มันเป็นเขาไม่ได้ล้างยางออกแล้วมันจะมีกลิ่น
เออ เออ
ที่เหมือนกลิ่นเต่า
เออ
แล้วเราก็แบบ <laughs> มันอยู่ในมือเราเราจะทำอะไรกับใครก็ได้เนี่ยค่ะก็เลยเอามาป้ายเขา แล้วเขาก็นั่งท่านี้เราก็เลยป้ายรักแร้
เหลือเชื่อ
เป็นซีนที่รู้สึกประทับใจ
เป็นความประทับใจ
แค่นั้นเลยค่ะ ครับ
ในละครเรื่องนี้ทั้งหมดพอคุณทำมาเสร็จเรียบร้อยแล้วพระเอกให้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้ให้เต็มเกินร้อยเลยครับ
เหรอ
ใช่
จริงๆเหรอ
ผมรู้สึกว่า ทั้งผมแล้วก็ทุกๆคนเต็มที่มากครับ
เต็มที่มาก
ใช่
นางเอกให้กี่เปอร์เซ็นต์
101แล้วกันค่ะ
100เลย
เพราะว่ามันดีเกิน
เหรอ พี่พิมพ์
มีร้อยก็ให้ล้านเลยค่ะ
นี
โอ้โ
โอ้
่ไม่มีใครยอมนะคะ
ห
ใช่เพราะว่าเสื้อผ้าหน้าผมฉากอลังการมาก
เหรอ
ใช่ค่ะ
ป๊อป
ให้ล้านเหมือนกันครับเพราะประทับใจมากครับจริงถ้า
เหรอ โอ้นี่เรื่องหน้าได้เล่นแน่นอน ถ้าแบบนี้
แล้วป๊อปเนี่ยเป็นคนเดียวที่ได้ดูงานตัดต่อที่สำเร็จก่อนคนอื่น
ใช่
ครับ
เขาถึงเห็นสำเภาไง
ใช่ครับ
พอเห็นสำเภาเขาถึงกลับไปบ้านว่าโอ้โหโชคดีนะฉากนั้นที่เล่นอย่างนั้นไหมอ่ะถ้าไม่เล่นอย่างนั้นไว้เจ๊งนะจะบอกให้เจ๊งจริงๆถ้าไม่
ใช่ครับ
ได้สร้างอารมณ์ไว้ขนาดนั้นอ่ะ
ครับ
ให้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
จริงๆเราไม่เคยให้เปอร์เซ็นต์กับงานของตัวเองมีความรู้สึกว่า
เออ เออเออ
ทุกงานเนี่ยเราทุ่มเทในการทำเรื่องหนึ่งอ่ะถ่ายตั้ง8เดือนถึง12เดือนเพราะฉะนั้นมันจึงเป็นงานที่เป็นงานทำมือมันเป็นงานที่เราใช้ใจทำทั้งหมดไม่ว่ามันจะเป็นยังไงก็ตามงานมันออกมาแล้วเนี่ยสิ่งที่คิดหวังอย่างเดียวคืออยากให้คนดูดูงานของเราแล้วสนุก
ใช่ ครับ
มีความสุขในระหว่างที่ดูด้วย
ครับ
และยิ่งเรื่องนี้เป็นละครที่แบบว่าตลกเฮฮาอย่างเงี้ยเรายิ่งมีความรู้สึกว่าท่ามกลางสถานการณ์ของความผันผวนของเศรษฐกิจต่างๆนานาเนี่ยคนเรามีความเครียดไม่สบายใจเพราะฉะนั้นถ้าละครเรื่องนี้มีส่วนที่จะทำให้คนดูดูไปแล้วลืมเรื่องเครียดๆเหล่านั้นแล้วก็มีความสุขกับการดูในขณะที่ใช้เวลา1ชั่วโมงดูในตอนหนึ่งแล้วก็อาทิตย์หนึ่งดู2วัน2วันเนี่ยถ้าหายเครียดได้อะ happy แล้วครับ
ถือว่าได้รับรางวัลกลับคืนมาเรียบร้อยแต่ผมว่าบทหนักทั้งหมดจริงๆตอนนี้จะไปอยู่ที่คุณนะครับคุณโบ
ใช่แล้ว
ค่ะ
คุณเป็นนางเอกคุณเป็นตัวเอกคุณเป็นความหวังทั้งหมด ของละครเรื่องนี้จริงๆไม่ได้พูดเล่นนะครับเพราะว่าจริงๆคุณเป็นตัวเดินเรื่องเลยจริงๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับหนักใจไหมครับ
ไม่เลยค่ะ
นี่
เพราะว่า
แหละสมเป็นโบตัวจริง ข้างนอกเรียกกันว่า
ไม่หนักใจเลย
ช่างคุย
<laughs> ไม่หนักใจเลยอะค่ะเพราะว่าจากสิ่งที่เราเห็นแล้วก็ได้สัมผัสในกองเนี่ยทุกอย่างมันค่อนข้าง มันคือความสุขอะค่ะ กองนี้แบบทุกอย่างดีหมดเลย happy มากต่อให้ป้าแจ๋วจะด่าเรายังไงก็ตามเราก็ happy
เรื่องหน้าได้เล่นอีกเหมือนกัน
สาธ
สาธุ
ุ
รู้ไหมคุณแต่งตัวอย่างนี้แล้วมันเหมาะสมที่สุดเลย คุณลองชูนิ้วท่านผู้ชมครับถ้าดูเธอนิ้วยาวจริงๆท่านผู้ชมแล้วมันเหมาะดูดิฮะอย่าตัดกล้องผมนะดูเขามันเหมาะเป็นคนโบราณจริงๆนะมันเหมาะจริง
ยาวมาก
ดูนิ้วดิมันยาวขนาดนั้นอุ้ยแต่แล้วออกไปทางน่ากลัวแล้วครับท่านผู้ชมออกไปทางน่ากลัวแล้ว วันไหนครับออกอากาศวัน
วันพุธและวันพฤหัสกับทุกพุธพฤหัสใช่ครับ
พุธและพฤหัส ทุกพุธทุกพฤหัสติดตามพวกเรา
ใช่เวลา
กับความน่ารักกับความแตกต่าง
สองทุ่มครึ่ง
เมื่อกี้คุณพูดกับผมนะบอกว่ามันเป็นการสลับร่างระหว่างคนในยุคปัจจุบันแล้วมาอยู่ตรงนี้และคนในยุคนั้นก็มาอยู่ในยุคนี้
ใช่ค่ะ
ไม่อยู่
อ๋อไม่อยู่
หายไปเลย
อ๋อหายไปเลยผมไม่เชื่อหรอกผมเชื่อว่าเดี๋ยวคนเขียนนะ
อ๋อใช่ใช่
คนเขียนเขาจะเขียนให้คนนั้นมายุคนี้ เรื่องต่อไป
อ่า
เรื่องต่อไป
จริง
นี่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเธอยืนพื้นได้เล่นแน่ใครจะไปรู้แต่แน่ๆเรื่องนี้ก่อนเลยคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์ครับ และภาพนี้คือภาพที่รายการ Today Show ขอมอบให้กับนักแสดงทุกท่านที่มาร่วมรายการกันในวันนี้ และก็ผู้กำกับคนเก่งของเราป้าแจ๋วด้วยนะครับ ยังมีนักแสดงอีกมากมายหลายหลากที่สร้างสีสันให้กับละครเรื่องนี้นะครับ อยากให้ท่านผู้ชมได้ชมจริงๆ ทุกๆวันพุธและก็พฤหัสนะครับ เป็นประจำแล้วก็จะได้พบกับความน่ารักความสดใส
ขอบคุณค่ะ
โบคงจะก้าวไปอีกระดับหนึ่งแล้วล่ะ คงจะก้าวขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าจากงานที่ทำแล้วก็วิถีแห่งชีวิตที่ทำให้เธอมาจนถึงตรงนี้ได้ส่วนพระเอกของผมพลคงเล่นเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วนะครับเพราะว่าจะไม่พูดอีกแล้วเนื่องจากไม่
ครับ
หายครับ
เอาแล้วนะครับไม่คิดจะพูด
เดี๋ยวหายครับเดี๋ยวหาย
อ๋อเดี๋ยวหายนะ
เดี๋ยวหายครับ
หายแน่นะ
หายแน่ครับ
ครับหายไปเลยครับท่านผู้ชมอาจจะหายนะอาจจะหายไปเลยนะขอบคุณทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ผมขอถามคำถามนิดเดียวนะครับเมื่อกี้ถามป้าแจ๋วไปแล้วถามโบนิดนึงเพราะว่าเป็นตัวเดินเรื่องมันจำเป็นต้องถามนะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ทำไมคนดูต้องดูละครเรื่องนี้ครับ
เพราะว่ามีพวกเรานักแสดงที่มากฝีมือ
เชื่อผมหรือยังครับท่านผู้ชมเชื่อผมหรือยังครับเหมาะที่สุดไม่มีตัวไหนเหมาะเท่าตัวนี้เลยครับคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์ครับ